พร้อมหรือยัง ประกอบเองใช่ไหมวันนี้
เช้านี้นะคะ เราก็ต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ดำน้ำเองทั้งหมดเลยค่ะ
ไหนลองดูซิว่าอากาศนั้นโอเคหรือเปล่า ต่อมา เราก็ดูครับว่าอากาศนั้นมีเท่าไหร่ ปกติเขาจะใส่มาประมาณ สองร้อย ครับ
เช็คยังไงอ่ะมันเป็นศูนย์อ่ะ
ไม่เปิด
น้องเปิดหรือยัง
เปิดเปิดวาล์ว เราจะสุด
เปิดจนสุดแล้วหมุนกลับมาหนึ่งที่
ใช่ค่ะ
เราจะเป่าอากาศเข้าเสื้อ บี ซี ดี ครับ เพื่อเช็คว่าเสื้อ บี ซี ดี นั้นยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า
สีเหลืองๆที่เห็นอยู่เนี้ยเรียกว่าออคโทพุสจะเอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉินค่ะ
ถ้าใส่เข็มขัดตะกั่วกันเนี่ย เท่สุดๆไปเลย
โอ้ยอย่ามาแซว แกก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขาเท่าไหร่หรอกน่า
เปิดประตู ออกเดินทางเธอจะพบโลกที่สวยงาม แค่ปล่อยหัวใจ อย่างช้า
Uh, uh. Wait, wait, wait. I show you first. This mean okay for the boat.
ใครจะมาก่อน Lady first. สนุกสนุก ไม่ต้องกลัว
เดินลงไปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดินลงไปเลย
กระโดดในสระอะเบลไม่กลัวอยู่แล้วค่ะ
แล้วถ้าในทะเลอะเบล
ก็ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีแล้วกัน <laughs> ต่อมาอาจารย์ก็ลองให้เราว่ายน้ำค่ะ ประมาณสามรอบ แต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น
โอเค ใจเย็นๆใจเย็น
panic จริงๆ
ใจเย็นๆค่ะ ทำช้าๆ ทำช้า
กลัว
กลัวอะไรอ่ะ
มันหายใจไม่ได้
อ๋อ
After that, relax. Okay, you stay here.
จริงนะ
Yeah. Okay. Uh, I stay with you.
สัญลักษณ์ชูนิ้วโป้งลง แปลว่าเตรียมตัวลงสู่ความลึกค่ะ แต่ก่อนจะลงเราต้องก้มดูข้างล่างก่อนนะคะ ว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วก็ตั้งท่าและลงกันเลย ลงไปแล้ว บุ้ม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  อาจารย์เขาดูเป็นห่วงโอ๊ตมากๆเลยนะดูดิ
ก็แน่สิ กลัวขนาดนั้นน่ะ
เอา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 ตีขาดีๆหน่อย
กำลังฝึกตีขาอยู่นี่ครับอาจารย์ ต่อมานะครับ อาจารย์เขาก็ให้ไล่น้ำออกจากแว่นครับ เป็นกระบวนการหนึ่งที่จำเป็นมากๆเลย
โอเคไหม
โอเคแล้วครับ ง่ายมากเลย
เอาเอาเอาขอดูอากาศหน่อยซิว่าเหลือเท่าไหร่แล้ว
เออเออเออมันมันคืออะไรเหรอครับ
เอานั่นไง เครื่องอ่ะ เครื่อง
นี่คืออะไรครับอาจารย์ งง ตอนนี้เหลือเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบครับ
โอเค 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 อาจารย์เรียกเราทั้งสองคนให้มาดูบทเรียนต่อไปใกล้ๆค่ะ บทเรียนนี้สอนเรื่องของการพยุงตัวเวลาอยู่ใต้น้ำ อาจารย์ให้เราสมมุติตัวเองเหมือนลูกโป่ง หายใจเข้า ลูกโป่งพอง ตัวก็ลอยขึ้นค่ะ หายใจออก ลูกโป่งก็แฟบ ตัวก็จมลงใต้น้ำค่ะ
แค่ปล่อยหัวใจ อย่างช้าๆให้สายลมช่วยพัดพา มองไปยัง ท้องทะเล
Okay, good. You feel? Huh? Ah, ah, you better relax, relax.
โอเค
เธออย่า
You're moving too much. Don't.
โอเคไหมได้ไหม
โอ้ย
<laughs> ได้ไหม
ค่อยๆ relax
Relax, relax.
relax relax
Yeah, relax, relax.
ช่วยได้เยอะ
Everything okay.
เฮ้ยตอนนี้เราก็กำลังจะไปดำน้ำกันแล้ว
เราจะไปดำน้ำที่หาด ไตแรก ตะกี้ panic มาก
โอเค เราไปดูกันนะ ว่าจะตายท่าไหน ตายไหม
ไม่หรอกมั้ง
แน่ใจ
แน่ใจ โอ้โห เดินไม่อย่างทรหด แกแกแกก้มมาเยอะก้มมาเยอะหน่อย เออ ไม่ได้ก้มมาเยอะมันจะช่วยได้ เออ ใส่จะลงลงลงน้ำหมดแล้วค่อยใส่ได้ไหมวะ
ตกใจตกใจ
<laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เรามาถูกไหมเราต้องลงอย่างนี้เหรอ เราไม่ได้ต้องไปกระโดดเรือ
นั่นเนี่ยจานเขาก็มาเนี่ย
มันก็ไม่ค่อยน่ากลัวมั้ง
เออไม่น่ากลัว
มั้ง
โอเค
อ๋อ โอเค ทริปทริปนี้ทั้งทริปนะครับ เราจะเป็นคนถือกล้องนะคะ เพราะว่าโอ๊ตเขาขอเขาบอกว่าขอเอาตัวตัวเองให้รอดก่อน
ว่าถ้าเกิดเขาโอเคเดี๋ยวแกส่งให้เขาได้เลยนะ
แกต้องบอกเขาสิ
เดี๋ยวเขาบอกแกเอง
เออ
เดี๋ยวเขาส่งสัญญาณนี่ไง
โอเค กระจายเขาไปนู่นแล้วเร็ว
เร็ว
เร็วดิ
เราสองคนตกลงกันไว้ว่า ถ้าสัญลักษณ์ชูสามนิ้วแบบเนี้ย แปลว่าเราโอเค
เราต้องไปลึกแค่ไหน
แปดเมตรแล้ว
ฮะ
แปดเมตร
ตอนนี้เหรอ
ครั้งนี้
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
Ready? เอ้ย no yeah
ใช่ไหม
So we go down.
โอ๊ต มาพาเขาไปด้วย
แก
แกมาพาเขาไปด้วย อย่าทิ้งเขาไว้คนเดียว เดี๋ยวก่อน
เราเป็น buddy กันนะ
เอาไงต่อ
โอเค
โอเค เดี๋ยวให้อาจารย์อยู่ลึกสุด ถ้าจะเอามันมา มันจะมันจะกินอาจารย์ก่อน เห็นไหม
อาจารย์ชิวมาก
แกเขาไม่กล้าดำลงไปอ่ะแกมันมาแล้ว
มันมาดิ ตีขามาสิ
แกมันมาแล้วจริงๆเขาสัมผัสได้
เออ ฮะ
เขาสัมผัสได้
มันมาละ
แก เขาต้องไปที่ไหนพี่อาจารย์บอกให้มาดูเร็วแกหาเร็ว
ลงแล้ว กลัว น้ำในทริปนี้ขุ่นมากๆเลยค่ะ รอบข้างนี่ไม่กล้ามองเลยค่ะ มองแต่ตีนกบสีดำเนี้ยอย่างเดียวเลย จนบางครั้งก็มองใกล้จนเกินไปจน โอ้ย โดนไปหนึ่งโป๊กค่ะ <laughs> ทำไมโอ๊ตหายใจแรงขนาดนี้เนี่ย
เออน่ากลัว กลัวแก
Ok?
โอเค
Allez, sous-sous.
สู้ๆ รอบที่สอง
Okay, you stay together, huh? I,
โอเค
I can see you together. You follow me.
โอเค อยู่ together โอเค
ลงรอบที่สอง บุ๋ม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  วันที่ความกลัวปกคลุมหัวใจ เธอยังลังเลที่จะก้าวเดินไป ไปสู่ความฝันที่เคยวาดไว้มันนานแสนนาน แต่การเดินทางต้องมีก้าวหนึ่ง ก้าวผ่านความกลัวที่เธอนั้นมี แม้วันพรุ่งนี้จะมีอะไรที่ไม่แน่นอน โอ๊ตตามเขามานะ
โอเค โอเค เดี๋ยวตามไปเลย
ปลาปลาปลา เห็นปลาตัวแรกแล้ว
ทำไมตัวเรามันจมจมลงนะ
นั่นสิ อ๋อ อาจารย์กดเรานี่เองถึงว่าทำไมจมจม อาจารย์พาเราทั้งสองคนลงสู่ความลึกเรื่อยๆค่ะ สงสัยเพราะเราเป็นมือใหม่ ตัวมันเลยไม่ค่อยจมเนาะโอ๊ตเนาะ
นั่นสิ ว่ายแล้วลอยตลอดเลย
อุ้ยนีโม่ค่ะนีโม่ เห็นนีโม่แล้วตัวสีดำๆ โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตดูนีโม่
ไหนอะไหนอะนีโม่ไม่เห็นเห็นเลย เปิดประตู ออกเดินทางเธอจะพบโลกที่สวยงาม แค่ปล่อยหัวใจ
โอ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอาจารย์เอาลงไปหน่อยโอ้ยจะขึ้นเหนือน้ำแล้ว อาจารย์เอาลงไปหน่อย
เจอนิโม่ไหม
โอ้มองไม่เห็นเลย โอ้คุณมาก
แกไม่เห็นนิโม่เหรอ
ไม่เห็น You don't see Nemo?
ไม่เห็น
You don't see Nemo? โอเค Oh, I, yeah, yeah. อย่างที่บอกจะเอาชีวิตรอดลงได้ And how many meters we go down? Three or four. Three meter. Yeah. How many meter?
เออชี้
Three meter. We go three meter. Yeah. We go ten meter. Huh?
โอ้ เออ เออทิ้งเขาไว้คนเดียวไม่ชอบ
มานี่มานี่เราเรา
ฮะไอ้หอยแม่งมันเกือบหนีบเขานะ
โอ้ยเขาเกือบชนมันอ่ะ ขาเขาบอก
ฮะ
จะชนมัน
แกกลัวไหม
ไอ้หอยเต็มเลย
แกกลัวหอยไหม
มันสิบตัว
เยอะมาก
เยอะมาก
สรุปนะคะ ตอนขึ้นจากน้ำเนี่ยแหละลำบากที่สุดแล้วค่ะ เสื้อ บี ซี บี หนักมาก
โอ้โหหนักมาก ไม่มันโดนอุ้มน้ำไปอีกอ่ะ
โอ้
อะไรมันไม่อุ้มตีนกบตีนกบตีนกบหอยตีนกบด้วย โอ้โหหนักมาก
เอาแต่ความเสียหาย เดี๋ยว
หลังเสียหายหนักมาก
ค่อยว่ากัน
ที่เล่นหลังเยอะมัน
ดีที่เล่นมาดี
นู้น
เฮ้ยเราเราตรงไปทางโน้นใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวดิ เห็นข้างๆเซเว่นตรงนี้ เมื่อกี้
อ่า ก็ตะกี้เรากลับมาไง
เออสิ่งหนึ่งนะที่ทำให้เขาเห็นวันนี้นะอยู่ๆตอนที่ดำน้ำลงไปนะอยู่ๆก็นึกถึงตอนที่ตัวเองขี่จักรยานได้ครั้งแรกอะรู้สึกว่าจำสีหน้าวันนั้นได้อะทั้งที่ไม่เคยจำมันมาแล้วเป็นสิบกว่าปีอะแล้วพอจำได้เลยว่าวินาทีที่มันขี่ได้อะมีความรู้สึกแบบ เฮ้ยเจ๋งโคตรโคตรเจ๋งเลยว่ะเราเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ทำได้แล้วเว้ยอะไรอย่างงี้ถูกไหม
เออจำความรู้สึกแล้วมันลืมไปนานมากๆแล้วอะ ว่าเคยเจ๋งอะ เพราะว่าความเจ๋งเนี้ยมันถูก ความอ่อนค่าที่คนอื่นส่งมาให้อะมันมีเหมือนมันเป็นกลุ่มเมาส์กันนะแล้วแบบเมาส์ว่าเอ้ยในห้องใครเก่งก็ชี้คนนี้คนนี้คนนี้ถูกปะ
อืม อ่าคนไหนโง่ที่สุดอะไรเงี้ย
แล้วชี้ว่าคนไหนโง่เงี้ยชี้มาที่ไอเบลคนแรกเลย
<laughs>
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าโอ้ยต้องมาล้มตรงกล้องเลยอุ้ยอุ้ย แล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองมันไม่ได้เก่งมันไม่ได้ดี
ดีใจด้วยคุณได้ success อีกครั้ง กลับมาเก่งอีกครั้ง
บ๊ายบาย พรุ่งนี้จะไปเซลล์ล็อก
ทั้งวัน
อย่าลืมนะคะสำหรับคลิปนี้ everything is okay no panic นะคะ